<coughs> ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิป ที่2ของวันที่ 24 เมษายน 2024 นะนี่ขุดสระลอย นะ ด้วย KX-033 นะจ้างคนขับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ความคืบหน้า ก็ใกล้จะ อยู่ใน 80% 90% แล้วนะเนี่ย ค่อนข้างจะลึกอยู่ ตอนดินขึ้นมานะนี่ทำคัน โอ้โห ก็ อยู่ในระดับนึงกูจะยืนยังไงให้มัน เห็นชัดดีวะเนี่ย ร้อนไหม ค่อนข้างที่จะสูง ในระดับหนึ่งเลยนะนี่แหละคือสาเหตุที่เขาต้องเรียกว่าสระลอย ไม่ใช่สละลอยแค่ ไปทางนี้ดีกว่าร้อน ก็น่าจะ เสร็จแล้ววันนี้น่าจะเสร็จ นะ สระโคตรใหญ่นะเหมือนไม่ใช่ตัวเล็กขุดเลยนะเนี่ย จะถ่ายยังไงไม่ให้ร้อนดีวะเดี๋ยวไปสักแป๊บก็ได้ มีน้ำด้วยนะตรงนี้ นี่ก็ตอนดินขึ้นแล้ว ก็คือใหญ่โตกว้างขวางมโหฬาร อลังการงานสร้าง ร้อนนั่นต้องขุดต้นพร้าวทิ้งหนึ่งต้นกันเลยทีเดียวเชียว น่าสงสัยตรงนี้เราไว้ตั้งปั๊ม ร้อนได้ร้อนดีจริงๆเลยนั่นนี่ น้ำน่าจะหลายแสนลิตรอยู่ ตักกันหน้ามืดนะ ขอบสระโคตรสูงเลยนะ ในบ้านสองชั้นตรงนี้ขอบสระก็ประมาณเมตรกว่าๆแล้ว เกือบเมตรอ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ จะพูดอะไรต่อดีพอดีเพิ่งมาจากสุราษฎร์ นะไปแลปั๊ม submerse ไปดูปั๊ม submerse นะ ก็ จะใช้ปั๊ม2นิ้ว2แรงนะดูดมาพักน้ำตรงนี้นะ อลังการงานสร้าง นะ ทีมงานนี้ไว้ใจได้ นี่รถขูดเองนะถ้าไปจ้างก็ แพงหน่อย ก็เป็นธรรมดาแหละนะไม่มีรถเองก็ต้อง จ้างเขา นะถึงมีรถเองก็ต้องจ้างคนขับนะเพราะเราขับไม่ชัด นะโทรศัพท์กูร้อนมาเนี่ย เป็นคลิปที่2ของวันที่24 เมษายน ขุด2วันเสร็จนะถ้าขุดแบบเต็มวันก็น่าจะเสร็จแหละ นะเมื่อวานแกมาครึ่งวันครับ วันนี้ก็เต็มวันก็น่าจะดีน่าจะเสร็จนะ น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะก็แล้วกัน แล้วก็ทำรั้วด้วยนะกัน สิ่งมีชีวิตพลัดลงไปในพลัดตกลงไปใน สระนะ นี่ก็กระท้อนของนายหัวมีนอนหรือเปล่า มาดูกระท้อนกันก่อน กระท้อนกินดูกระท้อนงามกว่าทุเรียนอีกนะไม่ฉีดยาอะไรคล้ายๆกันนะยาฉีดน้อยกว่าไอ้เหี้ยทุเรียนดิแม่งดูแลยากชิบหายนะ นี่กระท้อนเป็นลูกแล้วได้กินแล้วเนี่ย ปลูกยกปลูก ก็เหมือนกันนะ มันเป็นหาเหวอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะทุเรียนเนี่ยมันถูกตัดต่อพันธุกรรม ให้อ่อนแอหรือเปล่านะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะแม่งเดี๋ยวต้องฉีดยานู่นยานี่ยานั้นยาเยอะชิบหาย นั่นนี่ขอบ่นเรื่องทุเรียนหน่อยเลยมันก็กะว่าจะปลูกเหมือนกัน จะปลูกสัก 40-50 ต้นนะต้องหาความรู้เยอะๆหาน้ำให้พอ นะเป็นพืชที่แม่งอ่อนแอชิบหายนะ อ่อนแอจริงๆนะทุเรียนเนี่ย นะแต่ว่านั่นแหละผลตอบแทนถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย ก็ค่อนข้างจะงดงาม มาได้ทีเป็นล้าน นะ คุยเงินเป็นกิโลล้าน นี่ก็คือสิ่งที่ เขาอยากจะปลูกอยากจะทำกันเยอะนะแล้วก็สมหวังมั่งผิดหวังมั่ง ก็แล้วแต่ บุญแล้วแต่เวรแต่กรรมของแต่ละคนก็แล้วกัน อ่ะ บางทีเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องอาศัย บุญเก่า กรรมใหม่ด้วยนะแล้วก็ดูแลให้ถึง นะบางทีกะว่าจะปลูกถูกเนี่ยไม่ได้นะต้องเตรียมระบบน้ำให้พอ นะระยะ1ปีของทุเรียนเนี่ยต้องการน้ำเท่าไหร่ นะต้องศึกษานะพื้นที่ กี่ เท่านี้ไร่ใช้น้ำเท่าไหร่นะทุเรียนกี่ร้อยต้นใช้น้ำเท่าไหร่กี่ลิตรอะไรพวกนี้นะโอ้โหแบบโคตรละเอียดอะทุเรียน นะแล้วก็จะมีเซียนเรียน เซียนที่ทำทุเรียนก็ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะครับดูได้นะส่วนตัวผมคิดว่าให้ดูได้เลยนะครับศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้ในพื้นที่ของเราก็โอเคนะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขา แนะนำเรื่องความรู้นะ present ความรู้หาง่ายไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ย ความรู้ค่อนข้างที่จะหายากนะโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์อะไรพวกนี้นะมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะหนังสืออะไรเนี่ย นะ มันก็ทำยากเดี๋ยวนี้มี แอปพลิเคชันนะ Facebook YouTube TikTok นะเยอะแยะมากมายนะ คนที่เขาทำสวนทุเรียนเนี่ยเขาก็อยาก สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ นะเผื่ออนาคตจะได้ขายทุเรียนเอ่ยขายยาทุเรียนเอ่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะให้ความรู้ก่อนนี่ผมสังเกตแล้ว เขาจะให้ความรู้นะผมดูในแอป TikTok นะ TikTok ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสวนทุเรียนนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช้ยาตัวนั้นตัวนี้นะพอเราเริ่มมีคนติดตามเยอะๆนะก็สามารถขายของได้ นะใครเป็น FC นะทำตามเขาแล้วได้ผลเนี่ยก็ช่วยกันอุดหนุน สินค้าของเขานะก็ดีนะครับ นะแต่ความรู้บางอย่างเนี่ยบางทีเขาก็บอกไม่หมดนะ ถ้าบอกหมดเนี่ย ก็ไม่รู้จะขายอะไรต่อ นะแต่เอาเป็นว่าก็ศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้แล้วกันนะเป็นไรแดงฉีดอะไรเป็นไตโคโดมาก็ฉีดอะไรรากเน่าโคนดำต้องแก้ไขยังไงนะนี่มีเยอะแยะเดี๋ยวนี้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเกิดเซียน ทุเรียนกันเยอะนะครับเซียนปาล์มก็เยอะเหมือนกันปาล์มเนี่ยก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้มีปุ๋ยแบบ ปุ๋ยเป็นถุงเล็กๆนะฮิวมิกอะไรก็ว่ากันไปนะใครจะซื้อใส่ก็ลองดูนะผมก็เคยลองมาเหมือนกันนะแต่ว่าของผมเนี่ยลองเสร็จแล้วแม่เจ้าในหัวค้อนทิ้ง <laughs> ก็ถือว่าไม่ได้รู้ผลสำเร็จแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไปใส่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยดีกว่านะถ้าสำหรับทำสวนปาล์มนะ ก็ลองไปซื้อแม่ปุ๋ยใส่ดีกว่านะดีกว่าไปใส่ซื้อไอ้พวก ถุงเล็กๆไปใส่ นะแต่ก็บางคนก็ได้ผลเราก็ไม่ว่ากันนะก็ลองซื้อดู นะนี่พูดคุยระหว่างดู KX-033 ขุด ดินนะ นะก็บันทึกไว้นะครั้งหนึ่งเราเคยขุดสระลอย นะรายละเอียดในการทำเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะ นะ เนี่ยการทำแมคโครเช่นกันนะส่วนมากเขาจะขายตัวเองนะขายผลงาน present นะขุดยังไงอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ จะได้งานเข้ามาเยอะ นะถ้ายิ่งฝีมือคุณ ดีเท่าไหร่ นะคนก็จะแห่กันมาจ้างคุณเท่านั้นนะแต่ไม่ต้องมาจ้างผมนะเพราะว่าผมก็ขับไม่เป็น <coughs> นะซื้อมาไว้ได้ใช้ในส่วนตัวเองนะแมคโครนี้นะ อนาคตถ้าเซียนแล้วก็อาจจะรับจ้าง นะแต่คงไม่ไหวนะแมคโครเล็กเนี่ย <laughs> รถเยอะมาก นะในขนอมเยอะมากนะแย่งงานกันเป็นว่าเล่นนะ ถ้าคนไหนฝีมือดีเขาก็บอกปากต่อปาก คนไหนฝีมือ ไม่ดีเขาก็บอกปากต่อปากเช่นกัน นะก็ลองไปเลือกเขาดูนะผมก็ไม่ได้ ทำธุรกิจอะไรแมคโครแล้วพวกนี้นะอนาคตไม่แน่นะอนาคตไม่แน่โชเฟอร์อาจจะทำนะไม่แน่ แต่ผมคงไม่นะเพราะว่าเราโอ้โห10 นาทีแล้วว่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะพูดแล้วยาวถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม